สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับวันนี้เป็น ตอน เย็น วันเสาร์ที่ 22 นะครับ สิงหา 2020 ซึ่งสถานการณ์โควิด <coughs> ในประเทศไทยเราก็ ค่อนข้างดูดีเลยนะครับเมื่อเทียบกับภายในนอกโลก แต่ หลายท่านคงได้ทราบข่าวแล้วว่าประเทศเรานี่จะอยู่ในคิดว่านะในปีนี้และปีหน้าเนี่ยจะประสบภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับหรือว่ามีปัญหาทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงเพราะว่า เรามีการค้าขายกับทางต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวและการส่งออกซึ่งทุกประเทศเนี่ย ติดโควิดกันงอมแงมเลยนะครับก็จะมีปัญหาแน่นอนในเรื่องเศรษฐกิจนะครับซึ่งเห็นแล้วนะครับว่าหลายๆประเทศนี่ติดลบแบบบางประเทศนี่ก่อตั้งประเทศมายังไม่เคยเจออย่างนี้เลยนะครับหรือว่าในรอบ 20-30 ปีเนี่ยกำลังมาเคยเจอนะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวสวนผมเนี่ยครับที่บ้านนะครับเพราะว่าวันหยุดนะครับ ก็มาเห็นไม้สักที่ตัวเองปลูกไว้แล้วก็ไม้ผลไม้ผลไม้ยืนต้นอื่นที่ตัวเองปลูกไว้สมัย ตั้งแต่เป็นมัธยมละนะครับ ก็คือสมัยมัธยมนี่จะได้เมื่อ20ประมาณ20กว่าปีที่แล้วเนาะนะครับ ผมได้ตังไปมัธยมในวันละ20 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละ 2-3 บาทเนาะ ก็ วันหนึ่งนี่ก็จะเก็บสตางค์ไว้นะครับประมาณ9 บาท8 บาท9 บาท ไปเนื่องจากว่าทางผ่านโรงเรียนเนี่ยจะมีพ่อของเพื่อนเนี่ยเขาขายต้น สักกล้าสัก ก็เลยเย็นไหนก็แวะซื้อกล้าสักมา ประมาณ3 ต้นนะครับวันละ 2-3 ต้นแล้วก็เอามาปลูกรอบสวนนะครับ ซึ่งตอนนี้รอบสวนผมก็ พื้นที่5 ไร่ที่ผมปลูกรอบๆอยู่ก็จะมีต้นสักอยู่ประมาณ ที่หนึ่งในประมาณ300กว่าต้นและที่หนึ่งประมาณ400กว่าต้น400กว่าต้นนี่เรามาปลูกสมัยที่เรา เรียนมหาลัยแล้วก็จะจบละนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันกับท่านคือแลกเปลี่ยนจากประสบการณ์ผมนะก็คือความคิดเกี่ยวกับ ไม้บำนาญครับ หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับ ไม้บำนาญดีเนาะนะครับแต่ว่าหลายท่านที่เริ่มทำการเกษตรหรือว่า สนใจที่อยากทำการเกษตรเนี่ยนะครับ ก็ แนวคิดเกี่ยวกับไม้บำนาญนี่เป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะครับทำไมถึงน่าสนใจเลยครับเพราะว่าไม้บำนาญเนี่ยนะครับในระบบเกษตรกรรมเนี่ยเราไม่มีระบบบำเหน็จบำนาญ แบบข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจแบบเขานะครับซึ่ง พอแก่ตัวมาเนี่ยมักจะมีปัญหานะครับก็คือเงินรายได้ไม่พอใช้ นะครับถึงแม้จะอยู่ได้อยู่สวนพออยู่พอกินนะครับแต่ว่าในยุคเศรษฐกิจอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้เงินนะครับ แล้วก็วันนี้ผมไปสอนเขาเลี้ยงไส้เดือนดินเนี่ยผมถามว่า 5,000 นี่พอไหมต่อเดือนเนี่ยไม่มีใครพอ <laughs> ขนาดว่าเป็นบ้านนอกนะครับ บ้านนอกไม่ค่อยมีอะไรกินนะไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไรก็บอก 5,000 ไม่ได้ต้อง 8,000 ต่อเดือน เพราะภาระค่าใช้จ่ายคือภาษีสังคมอาหาร ค่าไปเรียนลูกอะไรพวกนี้นะครับก็เลย คิดว่าเนาะเราก็จำเป็นต้องมี ระบบบำเหน็จบำนาญสำหรับเกษตรกรบ้างนะครับนอกจากเราปลูกพืช ที่เป็นระยะสั้นระยะกลางแล้วเนี่ยเราควรปลูกพืชที่ สามารถ ใช้ได้ในยามเกษียณได้นะครับ ไม้บำนาญก็คือไม้ที่เราจะใช้ประโยชน์นะครับหรือว่าจะ ไว้ขายในตอนที่เราหมดแรงนะครับเพราะอาชีพเกษตรนี่ไม่มีวันเกษียณนะครับเขาบอกนะ แต่ว่าร่างกายคนเรามีวันเกษียณนะครับเพราะฉะนั้น ในยามที่เราจำเป็นต้องใช้เงินนะครับในระบบเกษตรกรเราไปฝากเงินเนี่ยบางทีเราไม่มีเงินฝาก นะครับเพราะว่าแค่หาเช้ากินค่ำมันก็ลำบากแล้วใช่ไหมครับ นะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราฝากได้ก็คือเราซื้อไม้ในราคาที่ 2-3 บาท 4-5 บาทเนี่ยมาปลูกไว้นะครับ20 ปีผ่านไป มันเพิ่มมูลค่าเราก็สามารถพึ่งพาได้นะครับอย่างไม้สักที่ผมซื้อเนี่ย ตอนนั้นราคา3 บาทใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยมีคนมาให้ราคาต้นละ 2,000 ผ่านมา20 กว่าปีนะครับ ผมไม่ได้ราคาหมื่น แบบที่ใครว่าเนาะไม่ถึงครับ นี่ 2,000 นี่สงสัยโดนกดราคาเนาะแต่ว่ายังไม่ขายครับเพราะว่าตัวเองอายุ39อยู่ ก็อีก21 ปีก็รอให้มันต้นโตกว่านี้ก่อน อันนี้ปลูกตอน จบใหม่ๆจบมหาลัยใหม่ๆนะครับ ก็จะสังเกตว่าต้นขนาดนี้นะครับต้น ขนาดนี้นี่ราคาประมาณ 1,000 บาทนะตอนนี้อยู่ 400-500 ต้นไม่รวมในสวนนะครับ1,000 กว่าต้นนะครับ ก็เอาไว้ในยามฉุกเฉินนะครับในยามเกษียณนะครับเนี่ยปลูกรอบไว้นะครับแล้วก็ ตรงนู้นปลูกสมัยมัธยมนี้เขาให้ราคาประมาณ 2,000 ก็ถือว่ายังถูกอยู่ก็เลย ไม่ขายเราเกษียณก่อน <laughs> ไม่รู้เกษียณตอนไหน นะครับก็มีความคิดอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราปลูกพวกนี้ไว้นะครับนอกจากที่เราจะมีรายได้รายวันวันหนึ่งถ้าเราจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ ไม้พวกนี้สามารถขายเป็นเงินและสามารถ ทยอยให้เราใช้ได้ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สวนข้างๆผมนี่ก็คือมีคุณตาหรือว่าพ่ออุ้ยท่านหนึ่งเนี่ย ขาย นะครับปลูกต้นสักไว้หลายร้อยต้นอยู่ ตอนนี้อายุ70แล้วแล้วก็ไม่มีตังค์ใช้เนี่ยก็ทยอยขายก็ คุณตาเขาจะทยอยขายรอบละ50ต้นนะครับ ปีที่แล้วก็ขายไป50ต้นก็จะได้เงินมาประมาณแสนกว่าบาท นะครับแสนกว่าบาทก็สำหรับ คนแก่ในชนบทบ้านนอกเนาะ ก็พอดีพอดี <laughs> พอดีก็อยู่ได้เกือบหมื่นต่อเดือนนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับท่านใดมีที่ดินเนาะนอกจากปลูกพืช เศรษฐกิจนะครับที่เอาไว้เป็นสร้างรายได้เสริมแล้วนะครับแนะนำนะครับว่าควรปลูกไม้บำนาญไว้นะครับไม้บำนาญเป็นไม้ประเภทไหนบ้างก็คือเป็นไม้เศรษฐกิจที่ต้องใช้ระยะเวลายาวนานครับที่ต้องใช้เนื้อไม้ หรือว่าไม้ที่มีมูลค่าสูงก็ได้นะครับอย่างเช่น ทางภาคเหนือที่นิยมปลูกกันก็จะเป็นพวกสักประดู่ มะค่านะครับ อย่างของผมนี่ปลูกสักประดู่มะค่าสะเดาอย่างพวกเนี้ย นะครับ ก็จะมีการปลูกไว้ แล้วก็เป็นแนวรั้วไว้นะครับเอาไว้ใช้นะครับ หรือทาง อีสานนี่ก็จะมีพวกยางนานะครับยางนา ตะเคียนอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถ ปลูกไว้แล้วทิ้งไว้เลยนะครับในระยะเวลาประมาณ 10-20 ปี หลังจากนั้นก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวผลผลิตก็คือทยอยเอามาใช้สอยสร้างบ้านเรือนก็ได้ครับ นะครับถึงตอนนั้นมาเราอยากสร้างบ้านสร้างเรือนเราก็เอาไม้ในสวนเราเนี่ยใช้นะครับ ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งและการออม ด้วยต้นไม้เนี่ยมีประโยชน์นะครับ ก็คือท่านคิดดูนะครับว่าถ้าเงิน ที่ท่านปลูกต้นไม้เนี่ยต้นละ3 บาทนะครับ ประมาณ7ผมตีว่า5 บาทบางพื้นที่ก็5 บาท100ต้นก็500 700ต้นก็เท่าไหร่ครับ5 7 35 3,500นะครับ ผ่านมา20 ปีเนี่ย มีมูลค่ารวมกันเกือบ1 ล้านบาท นะครับ ใช่ไหมครับ เกือบ1 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้น เงิน 7,500 แล้วงอกเงยเป็น เกือบ1 ล้านบาทเนี่ยถ้าเราฝากธนาคาร ไม่ได้นะครับ ดีไม่ดีใน 7,500 นี่โดนหักปีหนึ่งค่าบำรุงค่า ดูแลบัญชีอะไรนี่ดีไม่ดีไม่ดีไม่เหลือนะครับ แต่ว่าไม้ประเภทนี้ถ้าเราปลูกไว้เนี่ยนะครับ เขาจะโตโดยธรรมชาติครับเรา ไม่ต้องเลี้ยงดูดูแลเขานะครับปลูกเป็นแนวรั้วไว้อย่างเงี้ยหรือว่าปลูกไว้ในสวนไว้ นะครับก็เอาไว้ใช้ในยามเกษียณ หรือว่าหมดแรงนะครับ คิดว่าไอเดียนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะ วันนี้ผมก็พูดไปเรื่อยตามความคิดผมนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ